สวัสดีครับ ผมแบงค์พารันนะครับ Mr. International Thailand ปี 2017 ครับ ก็อยากจะขออวยพรนะครับให้รายการเลียขอบปากนะครับ ปีนี้ครบ 1 ปีแล้วนะครับ เวลาผ่านไปไวมากนะครับ ขอให้เติบโตนะครับ โด่งดังนะครับ มีแฟนคลับเยอะแยะมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆ ปีครับ ส่วนร้านอาหารจานโปรดนะครับที่แบงค์ชอบทานมากนะครับ ชื่อร้าน The Foodie นะครับ ตรงประชาชื่นนะครับ ใครนะครับที่เป็นคออาหารใต้นะครับ ชอบกินอาหารรสจัดอร่อยๆนะครับ แนะนำให้ไปลองกันครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ อมยิ้มจุฬารัตน์จลานนท์นะคะ เป็นนักแสดงช่อง8ค่ะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้รายการเลียขอบปากครบรอบ1ปีแล้วเนี่ย ก็อยากจะฝากร้านอาหารร้านหนึ่งที่อยากให้ทุกคนไปลองชิมกันดูนะคะ บรรยากาศดีนะคะ อาหารอร่อยด้วยค่ะ ชื่อร้าน Blue Stamp ที่ตรงเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ ลองไปทานกันดูได้นะคะ ตามเลียขอบปากไปเลยค่ะ
สวัสดีครับผมบีนะครับ ก็ขออวยพรให้รายการเลียขอบปากครบรอบ1 ปีนะครับผม ผมเป็นนายแบบครับผม แล้วก็เป็นนักแสดงด้วย ก็ออกรายการนี้เป็นเทปแรกของ เลียขอบปากครับ ก็อยากให้ฝากติดตามรายการเลียขอบปากไปด้วยนะครับผม ก็อยากให้เลียขอบปากไป โปรโมทร้านของผมที่ชลบุรีครับผม ก็อยู่ที่แหลมฉบังครับ ร้านไก่ย่างส้มตำครับผม แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีครับผมปินนะครับ วันนี้ก็ครบรอบ1 ปีรายการเลียขอบปากนะครับ ยังไงก็ขอให้รายการเนี่ยอยู่คู่คนไทยเป็นนานๆนะครับ แล้วก็พาไปกินร้านอร่อยๆบ่อยๆนะครับผม สำหรับผมเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ไปกินร้านเบสบีฟครับอยู่สุขุมวิทนะครับสายเนื้อทุกคนต้องชอบแน่นอนครับ
แฟนๆรายการชาวเลียขอบปากนะคะ วันนี้ก็เป็นครบรอบ1 ปีแล้วสำหรับรายการเลียขอบปากนะคะ อยากจะให้ทีวีรายการนี้นะคะ มีแต่ผู้ชมผู้ฟังเยอะๆตลอดไปเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ อยากให้ไปร้านอาหารชื่อแซ่บแน่ค่ะ คือเขาบอกว่าอร่อยมาก ต้องไปนะคะ
สวัสดีค่ะ อิงกี้ค่ะ นิชาชัดเชเดช เจ้าของตำแหน่งรองอันดับ 2 Miss Tourism Worldwide 2019 ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ รายการเลียขอบปากครบรอบ 1 ปี ก็ขออวยพรให้รายการเลียขอบปากนะคะ อยู่กับเราไปนานๆนะคะ แล้วก็พาเราไปกินของอร่อยตลอดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะติดตามดูค่ะ ก็วันนี้นะคะมีร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำค่ะ ชื่อร้านโอริอิซากายะย่านอารีค่ะ เป็นร้านอิซากายะที่อาหารนี่บอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ บอกได้คำเดียว ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงต้องไปลองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมบอสพงษ์คณิตนะครับ รองอันดับ1 Mr. Universe Thailand 2019 ครับ ก็ในฐานะที่ เลียขอบปากนะครับครบรอบ1ปีแล้วก็ผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปร่วมเทปครั้งแรกเลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับยังไงก็ขอให้เลียขอบปากเนี่ยอยู่คู่กับพวกเราเป็นนานๆผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ตลอดไปครับสำหรับร้านที่บอสอยากแนะนำแล้วก็ให้ทุกคนไปนะครับนั่นก็คือร้านของออร์แกนิก้าของพี่ศรีสตาเจนเซ่นนั่นเองครับนอกจากบรรยากาศของร้านที่ดูดีแล้ว perfect รวมถึงอาหารก็ดีด้วยครับที่สำคัญมี spa ด้วยนั่นเองครับแล้วยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมฟิล์มขจรนะครับ เป็นนายแบบเป็นพิธีกรนักแสดงครับ ตอนนี้ผมถืออยู่ที่คือป้ายนี้ฮะ เรียกขอบปากนะครับรายการนี้นะครับครบรอบ 1 ปีบริบูรณ์นะครับ ขอให้รายการนี้มีคอนเทนต์สวยๆ มีคอนเทนต์อร่อยๆ มีคอนเทนต์ที่สนุกสนานให้กับคนดูนะครับ แล้วขอให้รายการนี้อยู่ได้อีกยาวๆเลยครับผม ก่อนจากกันไปวันนี้ผมขอฝากอีกร้านหนึ่งสำหรับเลียขอบปาก ผมคิดว่าร้านนี้จะอยู่ในช่องแน่นอนนะครับ อยู่ในช่องเลย ก็คือร้านกาแฟ This is Coffee ครับ อยู่ตรงแยกเมงจ่ายนะครับผมเป็นร้านกาแฟติดกับซอยมีชีแหนมเนืองนะครับบรรยากาศแบบนี้ กาแฟก็แบบนี้และคนขายก็ยังเป็นแบบนี้ด้วย <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเมนุรัตน์ ยูสุวรรณนะครับผม Mr. Asian Thailand 2016 ครับ ก็มีผลงานโฆษณาแล้วก็ละครนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็อยากจะ อวยพรนะครับ รายการเลียขอบปากนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าอยู่มากับเรายาวนานมากนะครับ แล้วก็ขอให้รายการนะครับ อยู่นานต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโด่งดังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมขอฝากร้านอาหารผมไว้ด้วยนะครับ ชื่อร้านว่า Coffee and Me ครับผมอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ อยู่เส้นบายพาสนะครับผมไปเลยครับผมบอกได้เลยว่าอาหารเด็ดมากรายการเลียขอบปากอย่าลืมไปนะครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวณัชชาแสงโชตินะคะ หรือว่าชื่อเมจิค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นทีมประชาสัมพันธ์พิเศษให้กับ Isuzu ค่ะ ก็เนื่องจากในการครบรอบของเพจเลียขอบปากนะคะ ก็อยากจะขอให้ทำเพจต่อไปนะคะ แล้วก็ส่วนร้านที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนค่ะ ไปร้านโลแบตเตอรี่กันค่ะ เป็นร้านกาแฟนะคะ มีมุมชิคๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขนมนะคะ เค้กหรือว่ากาแฟเนี่ยอร่อยมากๆเลยสำหรับใครที่เป็นสายคาเฟ่นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ อยู่แค่คูบอนนี้เองใกล้ๆค่ะ
สวัสดีครับผมบอสคงนัทเชยสุวรรณนะครับจากละครเรื่องสมบัติมหาเฮงนะครับก็กำลังจะ on air เร็วๆนี้นะครับผมสำหรับร้านอร่อยในใจนะครับที่อยากจะแนะนำเลยนะครับก็น่าจะเป็นชื่อร้านอิ่มสุขนะครับผมก็บรรยากาศเนี่ยก็คนจะไม่ค่อยแบบพลุกพล่านมากบรรยากาศจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวนะครับผมแล้วก็อาหารเนี่ยก็ เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่อร่อยนะครับเพราะว่ามี เขาเรียกว่าอะไรแขก VIP นะครับมาทานกันเยอะมากเลยนะครับยังไงก็แนะนำนะครับชื่อร้านอิ่มสุขนะครับสุขุมวิท56นะฮะก็อย่าลืมไปลองชิมกันได้นะครับผม